สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสอเจริญพัฒนาค่ะ โอ้ ตอนแรกที่ว่ามี เอฟ ซี บอกว่า รอบคอ รอบคอมันเร็วไปสายันก็เลยไปทด โมเล่ให้น้อยลงเพื่อให้รอบคอมันช้าลง ผลสุดท้ายก็ฟางก็ยังย้อนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำให้ฟางติดหนักยิ่งกว่า ยิ่งกว่ากว่าตอนที่ว่าคอมันมันเร็วนะคะ วันนี้ลูกน้องก็ไปเกณฑ์ทหารค่ะ ได้ใบดำนี่ไม่มาช่วยงานเลยค่ะ ฟางก็อาจจะมียังมีย้อนอยู่นะคะ เพราะว่าคอมันปั่นไป หาตู้ไม่ทันค่ะ พอดีเมื่อวานก็ รถมันเดินช้าค่ะสายันก็ไปทดให้มันทดโมเล่ให้มัน ให้มันเดินได้เร็วเร็วกว่ากว่าเมื่อวานนะคะ เจ้านี่เขาก็ให้ทิ้งลงนาเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำ แต่มันมีน้ำอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ฝั่งทางนู้นทางนู้นน่าจะมีน้ำอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่า เขาจะเอายังไง นายหน้าบอกให้ทิ้งลงนาเลยเราก็เลย เดี๋ยวอัดแค่ฝั่งตรงไหนบกๆก่อนค่ะ เดี๋ยวรอ นายหน้า ยัน โอ้ฟาง ฟาง ฟางหนามากค่ะ ถ้าเจอฟางหนาๆปุ๊บมันจะย้อนเลยค่ะ ถ้าฟางพอดีพอดีนี่มันจะไม่ค่อยย้อนเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปปรับแก้ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ที่คือเห็นหลักๆเลยนะคะคือว่ามันชอบ ชอบพันอยู่ฝั่งตรงนี้ค่ะตอนแรกคิดแต่ว่ามันจะชอบพันอยู่ฝั่งตรงมุมไอ้ตรงข้างในฝั่งนั้นนะคะไอ้ตรงที่ว่า ที่ว่าเวลามันส่งไปแล้วมันจะพันอยู่ตรงนั้นที่จริงมันไม่ใช่ค่ะพอมันพันอยู่ตรงนี้ปุ๊บเวลาฟางมันมาติดตรงนี้ปุ๊บมันก็ทำให้ทางนั้นไหลมาไม่ได้ ก็เลยคิดว่ามันพันอยู่ทางนั้น แต่ว่าก็เดี๋ยวจะ แก้ไขไปเรื่อยๆค่ะตรงไหนที่ว่ามันยังไม่โอเค ตอนนี้ก็ขอแค่ <laughs> อัดได้ก่อนค่ะในหน้าบอกขอแค่อัดได้ก่อนค่ะ โอ้หนูหนู โอ้ เจ้านี้คือไม่ต้องอุ้มฟางค่ะเจ้านี้ทิ้งลงนาได้เลย คือนานี้จะมีน้ำอยู่แค่ ตรง ข้างๆนะคะ ตรงหัวน้ำมาออยค่ะใส่ เป็นผ้าแบบนี้บังไปก่อนค่ะ ส่วนเลดปิดก็ ข้างหลัง เอากลับบ้านเมื่อวานค่ะลืมใส่มาคืนค่ะ ก็เลยใส่แค่นี้แก้ขัดไปก่อนค่ะ ใส่แค่ว่าคือไม่ให้ฝุ่นมันเข้าไป ไปอุดอยู่ในหม้อน้ำกับหม้อออยค่ะ ฟางถ้าเจอฟางหนาๆปุ๊บจะย้อนกลับมาเลยค่ะ โอ้ แต่ยันไม่รอหน่อยเลยฟาง หนาโพดไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะก้อนฟางก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่นาเนี่ยก็ยังมีแฉะๆอย่างนี้อยู่นะคะ คือตรงไหนที่ว่ามันเป็นแบบ แบบ ยังแฉะอยู่ก็ จะแบกเอาไปวางไว้ให้ตรงที่มาว่ามันแห้งๆหน่อยนะคะคือเจ้าของนาเขาบอกว่าให้ทิ้งลงนาเลย อ่าฟางก้อนนี้มาอยู่ทางนี้ โอเค คือนามันก็จะไม่ได้แห้งไปทั้งหมดนะคะมันก็จะมีเป็นบางที่ที่ว่ายังมีน้ำอยู่นะคะ ถ้าฝั่งคือฝั่งทางโน้นอ่ะมันจะแห้งหน่อยค่ะฝั่งทางนี้ก็จะมีน้ำหน่อยค่ะ อันนี้อันนี้ที่ว่าเหลือไม่ใช่ว่าเก็บไม่หมดนะคะคือเจ้าของนาบอกว่าถ้ามันอยู่อย่างนี้คือเขาไม่ให้คือแกไม่ให้เอานะคะ คือถ้าเอาไปมันก็จะมีไอ้ตัวที่มันมันชื้นๆอยู่ข้างล่างนะคะเขากลัวมันมันจะแบบ ฟางมันจะเสียนะคะฟางมันจะเป็นมันจะดำอะค่ะ ก้อนหนึ่งค่ะ ยาวความยาว ไอ เมตรยี่ค่ะ ความยาวของก้อนฟางค่ะ ในหน้าว่าขอเมตรสิบ สายันตั้งเพลินนะคะตั้งเตลิดไปถึงเมตรยี่เลยค่ะ ก้อนหนึ่งนี้หนักมากค่ะ อืม โอ้ ตะวันจะตกดินแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ